มืด อากาศอึมครึมเหมือนฝนจะตกนะเจ้า <laughs> บ่ใจ้ว่าเป๋นเพราะป้าเวียนใส่แว่นต๋าเด้อเจ้า แต่มันอากาศมันเหมือนจะมีฝนแต๊นะเจ้า ตี้ใส่แว่นต๋านี่ก็คือป้าเวียนจะไปแอ่วผ่อสวนลำไยก่อนนะเจ้าทุกคน ก่อนอื่นก็สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า ป้าเวียนจะเข้าไปแอ่วผ่อสวนก่อนนะเจ้า ว่าลำไยป้าเวียนจะจ่อก่อนะเจ้า วันนั้นไปมีแต่ยอดนะทุกคน มีแต่ยอด บ่แน่ใจ๋ว่าจะมีจ่อก่อนะเจ้า พอดีเย็นนี่ก็ประมาณ 4 โมง ป้าเวียนจะเข้าไปผ่อก่อนนะเจ้า ว่ามันจะมีจ่อก่อนะเจ้า วันนั้นก็ไปผ่อละ มีนิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ใบนะเจ้า ใบอ่อน ไปผ่อแหมกำกั๋นเจ้า ทิ้งช่วงมานี่ 2 อาทิตย์แล้วนะเจ้า ป้าเวียนก็จะไปยามแลงนี่นะเจ้าทุกคน เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้สวนนะเจ้า ไปลุ้นกั๋นว่าปี๋นี้ป้าเวียนจะได้เก็บลำไยตวยเขาก่อนะเจ้า ไป ไปเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนตวยนะเจ้า มาเถิงสวนแล้วนะเจ้า แต่จริงๆ แล้วป้าเวียนบ่ใส่แว่นก็ได้นะเจ้า เพราะว่าอากาศมันก็บ่ได้ฮ้อนและแดดก็อ่อนแล้ว แต่กั๋นแมงนะเจ้าทุกคน <laughs> แมงจั่งบินเข้าต๋าขณะตี้เฮาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะเจ้า ต๋อนนี้ป้าเวียนก็มาเถิงสวนเรียบร้อยแล้ว มาผ่อว่าลำไยป้าเวียนจะจ่อนักก่อนะเจ้าทุกคน ใบลำไยป้าเวียนงามงาม ต้นนี้เริ่มมีจ่อหื้อหันแล้วนะเจ้า เดี๋ยวป้าเวียนจะหื้อทุกคนได้ผ่อ ก็ปอจะได้อู้กับเปิ้นพ่องก้าเนาะ เริ่มจ่อแล้วนะเจ้าทุกคน ตี้ป้าเวียนว่ายอดอ่อนๆ อ่อนๆ นี่นะ นี่ทุกคน ช่อยาวซะด้วย เดี๋ยวไปผ่อต้นต่อไปนะเจ้า เสียดายสวนแปลงนี่จะบ่มีน้ำรดนะเจ้า ไม่มีน้ำรด เพราะว่าป้าเวียนบ่มีสระนะเจ้าทุกคน สวนนี้ ก็จะอาศัยพ่นทางใบเอานะเจ้า ก็ปอจะหันจ่ออยู่นะเจ้าทุกคน แต่ก็บ่ 100% เหมือนปี๋ตี้แล้วนะเจ้า ลำไยแต่งาม แต่ด้วยอากาศจะมีส่วนอยู่นะเจ้า ดินฟ้าอากาศ เพราะว่าช่วงปี๋ 68 ฝนมันหนัก มันหนักจ๋นแบบว่าลำไยเฮาก็เลย จากตี้มันจะตั้งช่อดอกก็ก๋ายเป๋นช่อยอดอ่อนไปเลยนะเจ้า นี่ต้นนี้จะออกเยอะหน้อยนะเจ้าทุกคน ติดหลายเป๋นบางต้นนะเจ้า ต้นนี้ติดหลายอยู่นะเจ้า ต้นนี้ โอ้ย ช่อยาวตวยนะเจ้าทุกคน อย่างเช่นสองต้นเนี่ย ปี๋ตี้แล้วติดอย่างดกเลยนะเจ้าทุกคน ปี๋นี้ใบนี่สมบูรณ์ขนาดนะเจ้า แต่บ่ติดนะเจ้า จะด้วยเหตุใดก็บ่ฮู้ เพราะว่าอาจจะเป๋นเพราะว่าสารตี้ป้าเวียนเอามาพ่นมันบ่ดี หรือจะเป๋นเพราะว่าอากาศ อากาศตังภาคเหนือของเฮานี่ เวลาหนาวก็หนาวจัดนะเจ้า ช่วงปี๋ 68 นี่ก็รู้สึกว่าฝนมันตกเยอะ อาจจะเป๋นความชื้นของดิน แต่เดี๋ยวนี้นี่ดินแห้งแห้งนะเจ้า ต๋อนเจ๊า ต๋อนก๋างคืนก็ ต้นลำไยก็จะได้กิ๋นน้ำหมอกพ่อง เพราะว่าหมอกหนา หมอกเยอะนะเจ้า แต่ทางดินนี่แห้งเลยนะเจ้า ป้าเวียนบ่มีน้ำหดนะเจ้า สวนนี่ แล้วเป๋นช่วงนี้ ถ้าได้น้ำมันก็จะดีนะเจ้า ก้าว่าสวนแปลงนี่ติดกึ่งนึ่ง บ่ติดกึ่งนึ่งนะเจ้า นี่ทุกคน วิวตังหลัง ตังหลังป้าเวียนนี่นะเจ้า ตังปู๊นจะเป๋นบ้านป้าเวียนจะอยู่แถวๆ นั้นนะเจ้า ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ประมาณ 10 นาทีนะเจ้า บ่น่าจะเถิงนะเจ้า สรุปแล้ว ลำไยป้าเวียนก็ติดอยู่ แต่บ่เยอะเหมือนปี๋ตี้แล้วนะเจ้า ติดช่อเป๋นบางต้นนะเจ้า บางต้นก็บ่มีช่อเลย ก็ผ่อกั๋นต่อไปนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไปเพียงเต้าอี้ก่อน ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามช่องวิเวียนคนเหนือตวยนะเจ้า ป้าเวียนก็อยากจะผ่านกฎเหมือนกั๋นนะเจ้า เป๋นครีเอเตอร์มาก็หลายปี๋แล้ว <laughs> แต่ก็ยังบ่ผ่านกฎชั่วโมงนั่นแหละเจ้า ชั่วโมงหายไปติ๊กๆ เพราะว่าป้าเวียนบ่ค่อยได้อัปคลิปเต้าใดนะเจ้า มัวไปดูแลช่วงตี้ป้อกับแม่บ่สบายนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอหื้อทุกท่านมีแต่สุขก๋ายสบายใจ๋นะเจ้า อย่าเจ็บอย่าจ๋น กึ๊ดสิ่งใดก็คือขอหื้อสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า